เอาละครับพี่น้องที่รักทั้งหลายสถานการณ์ด้านความมั่นคงชายแดนไทยกัมพูชาอันนี้ก็ลืมไม่ได้เหมือนกันไปติดตามกันหน่อยว่ายังไงกันบ้างโดยนายกรัฐมนตรีล่าสุดได้มอบนโยบายรักษาความมั่นคงชายแดนไทยกัมพูชาครับโดยเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2568 นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เป็นประธานมอบนโยบายการรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนและพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังหลักสูตรผู้บังคับบัญชาและครูฝึกชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือตัวย่อชรบพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาจาก 7 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชารวมกว่า 2,500 นายครับโดยนายกรัฐมนตรีก็ชื่นชมความเข้มแข็งของทุกฝ่ายและครับที่พร้อมกันปกป้องประชาชนแม้สถานการณ์ชายแดนปัจจุบันนั้นจะสงบจากการจัดการพื้นที่พิพาทด้วยหมุดชั่วคราวแบบวิทยาศาสตร์แต่ว่าประเทศไทยเองก็ต้องไม่ประมาทเช่นกันครับโดยพื้นที่ส่วนหลังเป็นพื้นที่สำคัญในชีวิตของประชาชนการดูแลพื้นที่ส่วนหลังให้มั่นคงปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้กองกำลังทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างไร้ความกังวลโดยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายนโยบายดังต่อไปนี้ครับประการแรกนโยบายแรกคือกองทัพมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติในแนวหน้าส่วนฝ่ายปกครองคือกำลังสำคัญในหมู่บ้านและชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์ตึงเครียดต้องพร้อมอพยพประชาชนซักซ้อมแผนฉุกเฉินและระดมทรัพยากรได้ทันทีครับ นโยบายประการที่ 2 คือบทบาทของฝ่ายปกครองและกองกำลังภาคประชาชนคนที่ประชาชนต้องคิดถึงเป็นคนแรกก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบหรือผรส.นี่แหละครับและก็ยังมีชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ.เหล่านี้ก็ต้องมีความพร้อมในการสื่อสารการเข้าถึงซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลาครับ นโยบายประการที่ 3 นั่นก็คือการเตรียมความพร้อมตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังที่ใช้อยู่ในพื้นที่ 7 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาโดยแบ่งบทบาทกำลังพลออกเป็น 4 แนวสำคัญด้วยกันครับแล้วท้ายที่สุดนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวขอบคุณชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบทุกคนแล้วครับแล้วก็ยังย้ำถึงบทบาทสำคัญของชรบในการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังและแผนดังกล่าวนี้ไม่ใช่แค่บนกระดาษเท่านั้นนะครับแต่ว่าต้องสามารถปฏิบัติได้จริงในทุกชุมชนกันด้วยแม้ว่าประชาชนต่างก็มีความหวังว่าอย่าให้เกิดเหตุรุนแรงเลยดีกว่าครับแต่ว่าทุกฝ่ายก็ต้องพร้อมรับมือทันทีเรียกว่าไม่ประมาทครับพร้อมยืนยันว่าหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นรัฐบาลก็จะสนับสนุนทุกด้านอย่างเต็มที่ครับพี่น้อง